ทุกคนมาอัปเดตต้นชะนีต้นนี้กันนะคะทุกคนจากที่ว่าเราจะได้เต็มต้นนะคะ <laughs> ตอนนั้นดอกแบบว่าเยอะมากกะว่าเอาสักยี่สิบลูก <laughs> สรุปแล้วนะคะทุกคนเหลือ ไม่กี่ลูกนะคะที่รอดชีวิตนะคะแต่ก็ยังไม่รอดชีวิตดีนะคะทุกคน <laughs> เนี่ย เนี่ยลูกประมาณนี้แล้วค่ะเนี่ยชะนีชะนีไข่นะคะเพื่อนนี่ นี่ลูก อ่าเหลืออยู่ เหลืออยู่ห้าลูกเองนะคะจากที่ว่าดอกเต็มต้นนะคะว่าจะได้สักสิบกว่าลูกไม่ได้นะคะเพื่อนเพราะว่าร่วงหมด <laughs> ฝนอะไรเอ่ย ใส่ ก็ไปหมดนะคะก็เหลือเท่าที่เห็นนะคะแต่ก็ ไม่รู้ว่าจะร่วงอีกไหมนะคะเพื่อน ยอดเขาก็มาเต็มเลยนะคะนี่ เนี่ย ยอดเดี๋ยวว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะทุกกิ่งทุกแขนงเลยนะคะ ที่สวนอะกำลังแบบว่ายอดมาเต็มสวนเลยค่ะทั้งแปลงเลย ไม่ว่าจะเป็นชะนีไม่ว่าจะหมอนเนอะดูยอดเฮ้ยเต็มเลยค่ะ ปีนี้อะยอดเยอะมากนะคะ <laughs> ต่างจากปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ฝนฝนมาเร็วแล้วก็ฝนเยอะด้วย ฝนหนักนะคะแบบฝนหนักแล้วทีนี้อ่าไนโตรเจนสูงนะคะสู้ยอดไม่ไหวเด้อ ร่วงหมดมา ร่วงหมดเลยนะคะก็เหลือ ไม่กี่ลูกนะคะชะนีโดยเฉพาะชะนีว่าจะได้เยอะหน่อยไม่ได้มาดูหมอนต้นนี้นะคะปีที่แล้วก็ได้ไม่กี่ลูกปีนี้ก็เฮ้เหลืออยู่ไม่กี่ลูกแล้วค่ะเพื่อนๆไม่รู้จะ รอดหรือเปล่านะคะร่วงทุกวันนะคะเหลือแค่ สามสี่ ลูกเอง เออไม่รู้จะได้ห้อยลูกไหมต้นเนี้ยปีที่แล้วก็ได้อยู่สี่ลูกเนี่ยต้นเนี้ย ปีนี้ก็ ไม่รู้จะได้ห้อยไหมลูกก็ยังไม่พ้นวิกฤตนะคะเพื่อนๆดูใบ ดูใบใบเยอะมากนะคะ ก็อัปเดตเป็นประจำทุกวันให้เพื่อนนิวค่ะยอดเนี่ยยอดชะนี <laughs> เต็มต้นเลยค่ะ อะไรคะน้องเหมียวนี่ผู้ตรวจตาสวนนะคะ น้องเตาถ่านนะคะจะไปไหนก็ไปด้วยนะคะชอบปีนป่ายต้นทุเรียนของเราอะไรลูกฮะ ทำไมวะสำรวจต้นทุเรียนจะได้กิน ไหมปีเนี้ย อะลูก <laughs>